สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel MagicMarblesTarot by อาจารย์แพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ หรือชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เริ่มต้นปีแล้วเนี่ย ชีวิตความรักของพวกคุณจะเป็นเช่นไร วันนี้อาจารย์แพทมาอัปเดตให้นะคะ เริ่มจากสถานะคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเอง และพลังงานนี้ก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นหากได้อะไรที่มันไม่ตรงต่อใจคุณหรือมันไม่ดีแค่ปล่อยผ่านไป เพราะถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยแนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันพัดทิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูกันสิว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เรื่องราวความรักของคุณเป็นเช่นไร Knight of Potion อัศวินถือถ้วยค่ะ Page of Candle เด็กถือไม้เท้า Judgment Ace of Pumpkin หนึ่งเหรียญ และ King of Candle ราชาถือไม้เท้าค่ะนะคะ อ่า ไพ่นี้ก็จะดูแปลกๆตานิดนึง อ่า มาดูพลังงานของคุณกันนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่นะในช่วงเดือนมกราคมนี้มันยังเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าคุณอาจจะวุ่นวายอยู่กับคนเยอะแยะอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เพิ่งเปลี่ยนถ่ายจากศักราชเก่าเข้าสู่ศักราชใหม่ปีใหม่อะไรประมาณนั้น คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่วุ่นวายอยู่กับเรื่องเก่าๆเรื่องของผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆด้วย คุณมีแนวโน้มนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างเช่นการเงินการลงทุนหรืออะไรต่างๆนานา ที่มันจะส่งผลในระยะยาวให้กับครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะพลังงานของคุณเนี่ยมันไปวุ่นวายอยู่กับปัญหาเก่าเรื่องเก่าซะมากกว่า เหมือนกับว่าต้องไปคอยแก้ไขนะคะ ส่วนในเรื่องของพลังงานความรักก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ยังไม่ค่อยมีเรื่องราวหนักอกหนักใจมาจากทางฝั่งคนรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับ หัวใจของคุณมันไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการหาเงินหาทอง แล้วก็เรื่องของเด็กๆลูกๆหลานๆภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ แต่ก็จะทำให้คุณดูมีความสุขขึ้นนะ เพราะว่ามันไม่เคร่งเครียดสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องอึดอัด หรือทำให้คุณต้องหวาดระแวงหรือคิดมากอะไร เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมกราคมก็ยังเป็นช่วงเดือนชิลๆของคุณอยู่ คุณยังสามารถรับมือกับทุกๆสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ทีนี้เรามาดูซิว่าพลังงานความรักของคนรักและคู่ครองของชาวราศีกันย์เป็นเช่นไรนะคะ Chariot ค่ะ King of Cups Four of Wands Judgment Five of Swords บรรยากาศก็ยังอยู่ในแนวทางที่ดีอยู่นะ อืมนะคะ บางทีอาจจะมีเหตุที่ทำให้อ่าเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวเป็นหมู่คณะก็เป็นได้ ได้กลับไปเจอกับญาติพี่น้องอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือได้ไปเจอกับบรรยากาศเก่าๆนะคะ ที่ที่เวลาคุณไปเปิดหูเปิดตาไปเจอกับบรรยากาศเก่าๆ หรือไปเจอกับญาติสนิทมิตรสหายกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นช่วงพลังงานลักษณะแบบนี้ ก็มันทำให้คุณมีความสุขดีอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องราวปัญหาต่างๆที่มีระหว่างกันเนี่ย ดูเหมือนว่าจะคลี่คลาย ดูเหมือนว่าจะสงบลง ไม่ค่อยมีเรื่องที่จะปะทะอารมณ์กันสักเท่าไหร่นะคะ ทั้งๆที่ตัวของคนรักคู่ครองของชาวราศีกันเนี่ยนะคะ ก็เขาเรียกว่าปัญหาหรืออุปสรรคในด้านของการเงินหรือในด้านชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงไป ก็จะมีบ้างเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าบริวารเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงในที่ทำงานเขาที่มันจะส่งผลทำให้เขามีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เอาปัญหาเหล่านั้นเข้ามาอ่า เป็นปัญหากับครอบครัวนั่นเองนะคะ เพราะดูจากพลังงานแล้วเนี่ยก็ยังมีความสุขอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ดีนะคะ ยังสามารถปรองดองกันไปได้ ไม่ค่อยที่จะมีเรื่องราวหนักอกหนักใจในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นเช่นไรนะคะ Knight of Knight of B อันนี้เป็นอัศวินถือดาบ King of Pentacles King ถือเหรียญนะคะ Two of Two of B สองดาบค่ะ Four of Swords สี่ไม้เท้า อืม และ The Emperor ค่ะ พลังงานถือว่าดีนะ อืม ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีการพูดคุยการสื่อสารซึ่งกันและกันนะ อาจจะไม่ค่อยมีความหวานชื่นโรแมนติกเท่าไหร่ แต่มันมีความรู้สึก เอ่อ คอยเป็นห่วงเป็นใย มีความรู้สึกคอยห่วงหากัน คอยหึงคอยหวงกันอะไรประมาณนั้นนะคะ บางครั้งก็มีในแง่ของการแก้ไขปัญหานะคะ แก้ไขปัญหาในนี้อาจจะเป็นปัญหาในแง่ของการเงินก็ได้ แต่เป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะนะคะ มีการสื่อสารการพูดคุยที่ดี หรือการเขาเรียกว่าตัดสินใจที่จะ เอ่อ ทำอะไรบางอย่างร่วมกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานหน้าไพ่ไม่ใช่เป็นพลังงานที่เสียเลยลบเลย เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรู้สึกของคุณกับคนรักในช่วงประมาณเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่า เอ่อ ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ อาจจะไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกันสักเท่าไหร่ บางทีคนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์เดินทางด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันมากนักนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยสื่อสาร หรือมีเกณฑ์ที่จะปรึกษาหารือเรื่องราวสำคัญสำคัญต่อกันนะคะ มีช่วงเวลาที่จะได้ไป ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อาจจะเป็นลักษณะของการไปเที่ยวต่างถิ่นต่างที่พร้อมกัน หรือไปเจอญาติพี่น้องของแต่ละฝ่าย หรือไปเจอกับเจ้านาย หรือการออกงานร่วมกันอะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าอยู่ในแนวทางที่ดีค่ะ มาดูสีไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ อืม การช่วยเหลือกันนั่นเอง ว้าว ไพ่แหวนเพชร <laughs> นะคะ อ่า อย่าลืมในเรื่องของการดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ ทั้งของคุณแล้วก็ทั้งของคนรักและคู่ครองด้วยนะคะ บางครั้งคุณอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสาร หรือการฟังคำพูด ตัดสิน คนของคุณนะคะ ในทางที่เขาเรียกว่าเอาเรื่องราวมานินทา หรือเอาเรื่องราวมาบอกกล่าวแบบที่ยังไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีสติอย่าไปหลงเชื่อนะคะ แล้วก็เอาปัญหาเหล่านั้นมาทะเลาะเบาะแว้งกันเองภายในครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยการเชื่อคนอื่นมากเกินไป มันก็ส่งผลเสีย มันทำให้คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ไว้ใจคนรักและไม่ไว้ใจคู่ครองคุณ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ไว้ใจมันระแวงกัน แล้วเอามาเป็นประเด็นให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันจะทำให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึกเปล่าๆนะ ดูจากพลังงานแล้วอยู่ในแนวทางที่ดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีสิ่งล้ำค่า มีลักษณะของการ แลกเปลี่ยนการให้ของขวัญและการดูแลซึ่งกันและกันนะคะให้ติดอยู่อย่างเดียวก็คือให้ระวังคำพูดของคนอื่นที่เอามาเป่าหูคุณนะคะอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆให้คุณมีสติให้คุณมีให้พิจารณาจากสิ่งที่คุณเห็นมากกว่าให้พิจารณาจากสิ่งที่คนอื่นบอกนั่นเองนะคะคุณสองคนมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดติดขัดเรื่องไหนปรึกษาผู้ใหญ่นะคะหรือถ้าปรึกษาผู้ใหญ่ไม่ได้หรือไม่มีผู้ใหญ่แล้วให้อธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นไปได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมสำหรับคนที่มีคู่นะคะความรักของคุณไม่ค่อยมีปัญหาเรียกได้ว่ามีช่วงเวลาแห่งความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีกันย์กันแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมกราคมนี้ Page of Dragonfly อืม Ten of Morse Queen of Morse Page of Bees และ Ace of Dragonfly ค่ะอืม พลังงานความรักของคุณเนี่ยนะในสถานะของคนที่คบคนที่คุณคุยเนี่ย อาจารย์แพทย์มองว่านะ เหมือนกับว่า คุณ มีความรู้สึกเหนื่อยหนักกับ กับความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมันมีความรู้สึกที่เรียกว่าต่อต้านกันหรือความรู้สึกที่มันแบบว่ายังไม่ complete ทีเดียวในเรื่องราวของความรักกับคนคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ อะไรประมาณนี้อืมนะคะมันยังมีบางอย่างที่รู้สึกต่อต้านกันนะเออมันเหมือนกับยังไม่ complete มากนักกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ ซึ่งตัวคุณแล้วเนี่ยตอนนี้ มันมีแนวโน้มที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกิดความรู้สึกพึงพอใจเกิดความรู้สึกชื่นชอบพลังงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยอืมนะคะ ในขณะที่ในขณะที่ความรู้สึกที่คุณมีกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยมันดูเหมือนว่าคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักกับ กับเอ่อกับปัญหาเรื่องงานหรือปัญหาอะไรสารพัดสารพันที่มันเข้ามาแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับคุณแบกหนักเอาไว้คนเดียวโดยที่คุณไม่ได้บอกอีกฝ่ายหนึ่งให้เขารับรู้หรือรับทราบว่าคุณรู้สึกเช่นไร มันจะมีความต่อต้านกันเออมันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ต่อต้านกันอาจจะไม่ค่อยได้รับความสุขกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่มันเลยทำให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสหรือเปิดใจให้กับพลังงานอะไรใหม่ๆก็ได้เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้และตัวคุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะในช่วงพีเรียดเนี้ยในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะคะตัวคุณค่อนข้างมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามา หยิบยื่นไมตรีให้กับคุณนะคะ แล้วก็มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกรู้สึกเหมือนกับว่าอึดอัดกับความสัมพันธ์เดิมๆที่คุณเคยคบเคยคุยอยู่นั่นแหละนะคะแล้วเออว่ามันจะไปในทิศทางใดดีแต่คุณก็เปิดโอกาสให้คนอื่นที่เขาให้ความสนสนใจกับคุณเนี่ยนะคะเข้ามาในเข้ามาทำความรู้จักคุณด้วยอันเนี้ยมันเป็นลักษณะพลังงานแบบเนี้ยที่อาจารย์แพทย์รู้สึกได้นะคะ เหมือนคุณเหนื่อยหนักกับพลังงานเก่าๆแล้วก็พยายามที่จะเปิดรับพลังงานใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยหลุดจากความรู้สึกอึดอัดนั้นๆน่ะอืม อ่ะดูซิเขาเป็นเช่นไรอืมลักษณะของเขาหรือเธอคนเนี้ยที่คุณชาวราศีกันย์ดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าออกจะเฉยชาไปนิดนึงนะคะและเป็นคนเย็นชาไม่ค่อยที่จะแสดงความรู้สึก ให้กับคุณคุณชาวราศีกันย์ได้รู้สึกชื่นอกชื่นใจตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนไม่หวานไม่โรแมนติกอืมนะคะ ไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยหวานแต่เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะอืมแต่เขาก็เหมือนกับเฉื่อยชาไปนิดอ่ะไม่ค่อยที่จะ active หรือแสดงความรู้สึกให้กับคุณคุณชาวราศีกันย์ได้รับรู้รับทราบถึงสิ่งที่อยู่ภายในใจของเขาอืมนะคะถ้าถามว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันเป็นเช่นไรมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอยู่นะเป็นความรู้สึกที่ดีมีความมั่นคงมีความไม่ผันแปรแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อย take action สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยที่จะทำอะไรให้ชาวราศีกันย์เนี่ยรู้สึกได้ถึงความสุขมันก็เลยทำให้คุณคุณเกิดความรู้สึกอึดอัดเหนื่อยหนักซึ่งตัวเขาเองณขณะนี้เขาโฟกัสกับเรื่องของการหาเงินหาทองอย่างมากแล้วก็ทำงานเอาอย่างบ้าคลั่งเลยจริงๆแล้วชาวกันก็เป็นคนที่มนุษย์งานเหมือนกันนะคะแล้วพอคุณมาเจอกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์บ้างานเหมือนกันเออแล้วยิ่งตอนนี้ของเขาเนี่ยมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเป็นโอกาสใหม่ๆที่เขาจะต้องไขว่คว้าไว้มันก็เลยทำให้ความรู้สึกด้านของความรัก สัมพันธภาพมิตรภาพหรือการพูดคุยกัน สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานคนโสดชาวราศีกันย์เป็นเช่นไรนะคะในเดือนมกราคมนี้ Three of Cups ค่ะ อืม Nine of Swords Page of Pentacles Ace of Wands และ The Fool ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีกันย์ในสถานะคนโสดเนี่ยมันตกในสภาวะที่เรียกว่าน่าชื่นอกตรมนะคะอยู่ต่อหน้าเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ได้อะไรได้แต่อยู่คนเดียวปุ๊บมีความรู้สึกเศร้าเสียเสียใจ อ่ามีความรู้สึกเหมือนกับเหงาว้าเหวอะไรประมาณนี้ต้องการคนเอาอกเอาใจต้องการคนเข้าใจอืมนะคะพลังงานของคุณโชว์มาเป็นลักษณะแบบนั้นบางทีคุณอยู่ต่อหน้าสังคมคุณก็ไม่อยากที่จะให้เพื่อนฝูงเนี่ยเป็นห่วงความรู้สึกของคุณนะคะคุณก็เลย ทำท่าร่าเริงนะคะ อยู่กับเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้ได้นะคะแต่พออยู่คนเดียวปุ๊บคุณก็จะรู้สึกเหงารู้สึกเศร้านั่นเองนะคะคุณรอคอยการเริ่มต้นนะคะรอคอยอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแต่ พลังงานมันบ่งชี้ว่าคุณอาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่า โดนใจคุณอย่างจริงๆจังๆประมาณนั้นนะคะ และในพีเรียดนี้คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับสังคมมากหน่อยบางทีก็อาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่นะคะเดินทางไปด้วยเรื่องของหน้าที่การงานหรือเดินทางไปด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนฝูงเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้นะ ชีวิตคุณน่าจะไปวุ่นวายกับเพื่อนฝูงมากกว่าอ่ะมาดูซิว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะในช่วงเดือนธันวาเอ่อมกราคมค่ะ Ten of Candle ค่ะ Devil Seven of Lightning Three of Lightning และ Page of Candle เด็กถือไม้เท้าดูแล้วไม่น่าจะมีความรัก โผล่เข้ามาในพีเรียดนี้นะคะมันยังเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ คนที่เข้ามา เกี่ยวข้องกับคุณส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำงานร่วมกัน น่าจะสร้างปัญหาหรือนำปัญหาเข้ามามากกว่าที่จะนำความสุขมาให้คุณด้วยซ้ำนะคะมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขแบกรับภาระหรืออยู่ท่ามกลางคนที่ค่อนข้างเอาเปรียบคุณเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้นะคะบางทีก็ฉกฉวยผลประโยชน์นะคะจากความใจดีของคุณคุณมากจนเกินไป บางทีก็ทิ้งงานไว้ให้คุณทำนะคะโดยที่ไม่เอ่ยเอ่ยปากถามสักคำว่าคุณยินดีที่จะทำให้หรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ ความรักไม่เกิด เหมือนกับคุณก็ยังคงเศร้าอ่ะเศร้ากับการรอคอยอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งมาเข้าอกเข้าใจคุณอย่างแท้จริงแต่ดูแล้วอ่ะคนที่เข้ามาก็มีล้วนแล้วแต่คนที่ หาผลประโยชน์ เข้ามาเพื่อ take advantage กับคุณอย่างเดียวเลยมันยังไม่มีพลังงานในด้านของความรักเข้ามา มาดูซิต่อคุณจะจัดการกับสถานการณ์ ของคนที่เข้ามาติดต่อข้องเกี่ยวกับคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้ได้ดีหรือไม่นะคะ Five of Cups ค่ะ Page of Page of Cups Six of Six of Wands Ten of Wands Ace of Ace of Wands อ่าส่วนเรื่องแล้วเป็นเรื่องงานอืมนะคะ เข้ามาก็มีแต่เรื่องงานเข้ามาหาคุณ คุณก็อาจจะทำงานอย่างสังกตาย หรือช่วยงานแบบ แบบเหมือนกับให้เสร็จเสร็จไป เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาแบกรับปัญหาแบกรับภาระอีก <laughs> แต่ดูเหมือนว่าปัญหาต่างๆ มันก็จะ เหมือนมาลุมมาตุ้มเข้ามาทางคุณซะเยอะนะในช่วงประมาณสัก ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยหน้าที่การงานของคุณค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่นำเอาปัญหาเอาเรื่องราวเข้ามาให้คุณช่วยแก้ไขนะคะ แต่แนวโน้มทิศทางของหน้าที่การงานนะ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในในเชิงของผู้หลักผู้ใหญ่มองนะ เขามองคุณเป็นคนที่รับผิดชอบงานได้ดีนะ แล้วก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นด้วยจากสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำนะคะ เพราะฉะนั้นอดทนค่ะ ไม่ว่างานจะหนักหรือคนจะเอาเปรียบคุณมากแค่ไหนก็แล้วแต่มันยังมีเจ้านายหรือจะมีหัวหน้าหรือคนที่อยู่เหนือกว่า คอยดูพฤติกรรมและคอยดูว่าคุณมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนซึ่งมันก็ส่งผลดีในเรื่องของความเติบโตด้านอาชีพและหน้าที่การงานของคุณในอนาคตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปท้อใจ บททดสอบที่เข้ามามันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ได้อย่างราบรื่นลงตัวหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ มาดูว่าไพ่จุดเทียนนะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ เห็นไหมคะอ่ามิตรภาพที่เขาเรียกแฝงไว้ด้วย เงื่อนไขหรืออะไรเบื้องหลังที่อาจจะถูกเอาเปรียบหรืออาจจะทำร้ายคุณได้ในในภายหลัง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ท่ามกลางความสับสนมึนงงต่างๆนานาว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดีจะเชื่อใจใครดี แต่แล้วก็ในที่สุดคุณก็เหมือนกับถูกทิ้งร้างให้ต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเพียงลำพังคนเดียวนั่นเองนะคะท่ามกลางพายุท่ามกลางปัญหาคุณจะเป็นนักแก้ไข นะคะแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มันชำรุดทรุดโทรมเสียหายนะคะคุณจะเป็นคนแก้ไขหรือทำให้มันดีขึ้นนั่นเองคุณอาจจะเกิดความรู้สึกลังเลเกิดความรู้สึกว่าเออไม่มั่นใจว่าไอ้สิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันจะส่งผลดีกับตัวคุณหรือเปล่าบ่งชี้ว่ามันมีความมั่นคงมันมีอนาคตที่ดีรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอุปสรรคปัญหาในพีเรียดนี้มันจะมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ขอให้คุณเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆเพื่อก้าวไป สู่ วันข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ซึ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เล็งเห็นและมองคุณอยู่ว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนในการทำงาน ถือว่านะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าความรักไม่มีไม่เป็นไรค่ะนะคะ ถ้าเกิดเดือนไหนมีความรักดีๆเข้ามาอาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้คุณฟัง ก่อนแต่เนิ่นๆเลยแล้วก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ